างตอนบนของประเทศก็ยังไม่คลี่คลาย มีฝนเติมเข้าไปอีกนะคะ อย่างพื้นที่ลุ่มต่ำทางภาคเหนือหลายๆจุดค่ะ ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ ส่วนจุดที่ฝนสะสมมาก่อนหน้านี้ พื้นดินชุ่มน้ำกลายเป็นน้ำป่าไหลหลากลงมาซ้ำอีกค่ะ ฝนที่ตกหนักสะสมกันมากว่า 2 วันค่ะ ก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน พื้นที่เกษตรในตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลนาแก้วก็ต้องเร่งสูบระบายน้ำและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดลำปางตอนนี้เริ่มคลี่คลายนะคะ แต่ว่าก็ยังพบน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ ยังต้องใช้เวลาระบายน้ำอีกระยะหนึ่ง ยังมีปัญหาเกิดขึ้นกับตลิ่งแม่น้ำวังที่ทรุดตัวไปกระทบกับถนนเลียบแม่น้ำทางเทศบาลเมืองล้อมแรดก็ต้องเร่งตอกเสาไม้ ปักเสริมบิ๊กแบ็คเข้าไปเพื่อชะลอการทรุดตัว รวมทั้งเร่งเสนอของงบประมาณก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งระยะทางเกือบ3 กิโลเมตรให้กับกรมโยธาธิการและผังเมืองพิจารณาอนุมัติภายในปีหน้าค่ะ ที่สุโขทัยหลายหน่วยงานเร่งให้การช่วยเหลือชาวบ้านแม่สารตำบลแม่สำอำเภอศรีสัชนาลัยที่น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมทำให้คอสะพานชำรุดไม่สามารถเดินทางออกจากชุมชนได้ แม่น้ำยมก็ยังมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ มีจุดเสี่ยงต้องเฝ้าระวัง 5 จุดก็คือบริเวณสะพานพระร่วง สะพานพระแม่ย่า ประตูระบายน้ำกม.8 ตำบลยางซ้าย ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์และประตูระบายน้ำคลอง6 บาททางจังหวัดก็เตือนไปยังประชาชนใกล้ๆริมแม่น้ำยมให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งในระยะนี้ค่ะ ที่นครสวรรค์นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบภัย ที่บ้านหมู่ 8 ตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรี เพราะว่าน้ำคลองสาขาจากแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เอ่อล้นท่วมขังพื้นที่กันแล้วค่ะ